สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พาเข้ามาที่สวนหลังบ้านนะคะ พามาชมต้นโกโก้ค่ะ ปลูกไม่เยอะค่ะ บวกกับ สามีนะคะเลี้ยงวัวนะคะทำให้ต้นเขาเสียหายไปหลายต้นค่ะ เรียกว่าพันธุ์ชุมพร1นะคะ ปลูกประมาณ3ปีค่ะ ได้ผลแล้วนะ ปีนี้ปีแรกค่ะ ลูกงามงามทุกคน แต่ก็เพิ่งเป็นไม่กี่ต้นเองค่ะ มีเพื่อนสงสัยนะคะว่าปลูกในป่ายางปลูกได้ไหมนะคะ สามารถปลูกได้นะคะ แต่ว่าช่วงที่ว่ากิ่งยางร่วงค่ะทุกคนจะมีหล่นลงมาทับเขามั่งนะคะทำให้ต้นฉีกขาดแล้วก็เสียหายนะคะ แต่ก็ถือว่าปลูกได้นะคะอาจไม่เต็ม 100% แต่ก็ดีกว่าปล่อยให้ไร้ประโยชน์ค่ะ โดยมากเป็นวัวค่ะที่ทำให้น้องตายนะคะ ต้นเขาตาย สำหรับโกโก้ในสวนของเรานะคะ แทบจะไม่ได้ดูแลเลยค่ะ เห็นไหมคะ กิ่งก้านเยอะแยะไปหมด นานๆจะได้เข้ามาตัดสักที และวันนี้นะคะเราก็จะเก็บลูกนี้ค่ะ เป็นลูกสุกผลแรกในสวนของเรานะคะ เอาไป ลองชิมดูค่ะ หลังจากที่เราทดลองกินดูนะคะ มีเนื้อสัมผัสที่นุ่มมากเลยค่ะ เนื้อที่หุ้มเมล็ดของเขานะคะจะบางมาก เวลากินเข้าไปนี่เนื้อจะแบบ นุ่มๆค่ะ คล้ายๆว่าเรากำลังกิน กระท้อนนะคะ รสชาติหวานกำลังดี พอเรากัดที่เมล็ดของเขาดูนะคะ จะไม่แข็งนะคะ แต่จะมีรสขม ขมไม่มากค่ะ เวลาดมดูนะคะ ก็จะมีกลิ่นหอมอ่อนๆ ส่วนเปลือกของเขานะคะ แข็งนิดหน่อยค่ะ ค่ะก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าครั้งหน้าเป็นมากกว่านี้เราอาจจะได้แปรรูปกันนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ